สวัสดีครับ มายามตุ้มกบสี่หลัง ลองใส่หลายมื้อแรก เพราะว่าหัวแต่เฮ็ดแล้วอะนะ
ไป หลังแรกจะแหกหมานไหมคะหมู่เจ้าคะ มาลุ้นพร้อมกันเลยเด้อๆ
คือเงียบ
คือสิเงียบๆ
ๆ โอ้ มีรอยขวดอยู่ด้วยเหรอ
ฮะ
มีรอยขวดอยู่ มีรอยขวดเข้ามาอยู่
ใช่ โอ้ เออ มีสิทธิ์ลุ้นอ่ะ มันคือบ่ดิ้นสั่น
นี่ดิ
โอ้ คือว่ามากันดิ้น
เงียบกริบเลย
เออ คือเงียบกริบแท้ เอ้า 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 เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
เดี๋ยวล็อกก่อน
ฮะ
ล็อกตุ้มไว้ก่อน
ย่านมันออกบ่
วันนั้น โอ้
หมานอยู่ค่ะหมู่เจ้าค่ะ
เอาไปเขย่าแนวนี่แหละ ฝามันเปิดไว้ทีนี้
ออกบ่
ออก
มึงเนี่ยตาเหลือมมงๆ อยู่ ว้าย หมานค่ะ หลังแรก หลังแรกแหกหมานจ้าหมู่เจ้าค่ะ อ๋อ สองแต้มค่ะ สองแต้ม สองแต้มครับผม สวยๆ
ไป
อ้าว หลังที่สองถึงแล้วจ้า เป็นจังไดพ่อ มิดบ่ ได้บ่
โอ้ ได้ตัวหนึ่ง
โอ้โห ได้ตัวหนึ่งบ่ ได้หนึ่งแต้มบ่ โอ้
โอ้ ใหญ่ครับ
โอ้ ตัวใหญ่ค่ะ ดำ ว่ามันหยังตาเหลือมมงๆ อยู่พุ่น เอาล็อกไว้ ล็อกไว้
ล็อกไว้ซะก่อน
ไปล้างขี้ตมออกซะก่อนเด้อ โอ้ย กบใหญ่ตัวหนึ่งค่ะ
มีน้ำอยู่เด้อ
ฮะ
น้ำมันแห้งลงที่นี่
อ๋อ หมานหมาน ยังบ่ทันผาด อย่าผาดเด้อ แหกหมานคู่หลังเนี่ยเถาะ
กบใหญ่ครับ
โอ้
กบใหญ่
อ้าว มาแล้วหลังสามค่ะหมู่เจ้าค่ะ
หลังสาม ปลาลม
ฮะ
ปลาลม
เอ้า คือมิดแท้
รอยหยังยำ คักยำเนี่ยแท้
ยำอยู่แต่ว่าบ่เข้าบ่เนาะ โอ้ ยำอยู่แต่บ่เข้า
โอ้ นี่เด้
ฮะ
นี่
โอ้ย มาลีอยู่ใต้อันนี้
เดี๋ยวเรากันจะให้เบิ่ง
โอ้ มาลีอยู่ใต้อันนี้ นึกว่าบ่ได้เว้ยเนาะ นึกว่ามันยำซื่อๆ โอ้ย นึกว่าผาดแล้วหมู่เจ้าค่ะ
รอยยำหยังก็ยังว่าอยู่
มันได้แท้ได้อยู่ นี่เด้ พุ่นเด้ ได้
วัยรุ่น หนึ่ง วัยรุ่น
แต้ม หนึ่งแต้มจ้า
วัยรุ่น
หลังสุดท้ายเป็นจังใดคือมิดจีหลี
มีฮอยตีนอยู่ด้วยล่ะ
ฮะ
มีฮอยตีนอยู่
มีฮอยตีนอยู่บ่
นี่
โอ้โห มีอยู่บ่
งามอยู่ ตัวเป็นอยู่
ฮะ เอามาเบิ่งแหน่ เอามาเบิ่งแหน่
นี่
โอ้ นี่ไง
แม่เห็นเจ้าโพอยู่นี่
ไป ไปล้างซะก่อนนะ ล้างซะก่อน มันจังเห็นอันนี้ เอาเจาะ เอาเจาะกะล้างแม่นโลดเป็นหยัง
เดี๋ยว ล็อกก่อน ล็อกก่อน
<laughs>
เดี๋ยวดูดอก
ได้แล้วสิออกได้ติ โอ้ หมานอยู่เว้ย ตุ่มกบก็ได้ นี่แหละ ได้ป่นหนึ่งแล้วหมู่เจ้าค่ะ ได้กับข้าวแล้ว เอาขึ้นมาเบิ่ง พี้ โอ้ งามอยู่ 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 โอ้ นี่ค่ะ สี่หลัง บ่มีหลังผาดพอหลัง
หลังนี้ได้สอง
เออ
หลังนี้ได้ตัวใหญ่นี่
เออ หมานหมาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวกี้บ่าวแม็กแหน่เด้อจ้า หมู่เจ้าค่ะ ติดตามผลงานสาวกี้บ่าวแม็ก หาอยู่หากินแหน่เด้อ ขอบคุณค่ะ
พ้อกันคลิปหน้าครับผม